สวัสดีครับ วันนี้บ่าวแอ็ดสิมาแนะนำ อุปกรณ์ครับ การถ่ายวิดีโอลง YouTube ว่ามีหยังแหน่ครับมื้อนี้ มาเบิ่งเลยครับอันแรกครับผม เป็นไอ้ขาตั้ง เวลาเราถ่ายวิดีโอครับผม เบิ่งนะครับ ยี่ห้อที่ใส่นี่ครับ ตามนี้ครับ บ่าวแอ็ดบ่ฮู้ว่ายี่ห้อหยังครับนี่ครับรูปทรงประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเลยครับว่าข้างในเป็นจังไดเนี่ย แกะครับข้างใน นี่บ่าวแอ็ดซื้อมาประมาณอันละ สามร้อยครับสามร้อย เดี๋ยวแต่ละ เนี่ยครับหน้าตา เพิ่นสิมี ถุงเนาะครับถุงใส่ให้ ข้างใน นะครับ มีถุง ห่อข้างในอีกชั้นหนึ่งครับ อ่า เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ คือไอ้เนี่ยครับในกล่อง ในกล่องครับในกล่องก็นี่ครับรูปทรง ในคือกันครับผม ตัวนี้ก็ ตั้งได้ครับสามารถตั้งได้ตัวนี้ก็ งอได้ครับงอได้จับงอเป็นจังซี่ครับ แล้วก็มีตัวนี้ เป็น ตัวจับโทรศัพท์ครับ เวลาเฮาสิอัดคลิปนะ แล้วก็นี่ครับตัวนี้มาครับว่าหมุน หมุนใส่ครับ จังซี่ครับ นี่ เวลาเฮาสิไลฟ์สด นี่ครับ ประมาณนี้ ก็อยู่นี่ครับหน้าตาก็สิได้ประมาณนี้ครับผม นี่ก็ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง โทรศัพท์ โทรศัพท์ที่ เสียใส่เป็นตัวอย่างครับ นี่ครับใส่เนี่ยครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ เวลาใส่แล้วเราก็ ใส่ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปมาลง YouTube ครับนี่ตัวนี้ปรับ ขึ้นได้ลงได้ครับ นี่อย่างแรกครับ ที่ ซื้อมาครับขาตั้ง ตัวใหญ่ครับสามารถ ยืดได้ครับ นี่ก็ยืดขึ้นลงได้ครับ นี่ครับ พอนี่เสร็จเอาลงแล้วเราก็ล็อกครับล็อกไว้ บ่ให้มัน หุบเข้า เราก็ตั้งจังซี่ครับเนี่ยเวลาไล่ ตั้งเราโทรศัพท์ใส่ ขยับอยากได้สูงก็นั่นก็ได้ครับมันมีทั้งหมด สาม สามชั้นครับเนี่ยครับสามารถยืดออกได้ครับ โอ้ตัวนี้สูงแห้งครับพี่น้อง สูงครับเนี่ยสูง เงาครับขึ้นมา สูงเงาครับสามารถตั้งได้ เวลาเราถ่ายคลิปบ่มีคนจับให้เราก็ใส่ขาแบบนี้ตั้งครับ เนี่ยครับโอ้สูงแห้งพี่น้องเลย เนี่ยครับ เนี่ยตั้งอย่างนี้ครับ สูงแห้งหน่อยพี่น้อง เนี่ยครับอันที่หนึ่งครับขาตั้ง เวลาทำคลิปนะครับ อันที่สองก็เป็น ไอ้ ตัวนี้เวลาไลฟ์สด อันน้อยครับอันน้อย อันน้อยครับเนี่ยยี่ห้อก็ตามนี้ครับราคา เดี๋ยวแต่หม่องครับตัวนี้บ่าวแอ็ดซื้อมาสองร้อยยี่สิบบาท ครับผม เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ว่าเนี่ยครับตามรูป อัตโทรศัพท์ เดี๋ยวมาเบิ่งครับข้างในเป็นยังไงครับ นี่ครับข้างในเป็นอันครับถุง มีถุงห่อไห่ครับ ถุงห่อไห่ ออกมา นี่ครับรูปทรงประมาณนี้ครับ รูปทรงประมาณนี้ เห็นบ่ครับ นี่เป็นขา ขาครับนี่ครับผม กลางได้ครับขากลางออกได้ข้างในก็ แบบนี้ครับน็อตจับ อืม ตัวนี้ครับเวลาเราใช้โทรศัพท์หมุนออกสิครับ เนี่ยข้างในสิมีไอ้ ล็อก เวลาล็อกโทรศัพท์ครับมือสิอยู่ ห้องหมุนออกจนได้ ไอ้โทรศัพท์เฮาครับ หมุนขึ้นไปครับหมุนนี่คลายน็อตออก มันเป็นเกลียวครับ คลายออกปั๊บ แล้วเราก็โทรศัพท์ใส่ครับ โทรศัพท์ใส่ นี่ครับรูปทรงก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เวลา เข้าไปถ่ายคลิปคนเดียวครับ เนี่ยตัวนี้ผมได้สามารถถ่ายจับถ่ายสิครับเวลาไลฟ์สด จังซี่ครับเวลาทำคลิปเราก็สามารถเฮ็ดได้ นี่อย่างที่สองอุปกรณ์เนาะครับที่บ่าวแอ็ดไปหาซื้อมาครับ ที่สอง ขาตั้งกล้อง อย่างที่สามก็เป็น ไอ้ลำโพงนะครับเวลา
ไม่ไม่
ไม่ครับไม่ ไม่เวลาเขาเว้าย่านแบบบ่ได้ยินนะครับเอามาใส่ ใส่ข้อเสือเฮานี่ครับเบิ่งครับข้างในเป็นยังไง แกะครับแล้วก็
โล
นี่ข้างในเป็นจังซี่ครับ ตัวไม้ครับผม นี่ ตัวไม้ จะมี สายหัดกันสายหลุดครับเอาแกะออก แล้วก็นี่ครับเป็นจังซี่ครับ นี่ครับเวลาเรา ไปเนาะครับ มันไกลนะบ่ได้ยินบ่ได้หยังเขา เอาใส่ข้อเสือสิครับเนี่ย สิมีอันนี้เราก็ เสียบ เสียบเข้า กับโทรศัพท์ครับนี่ครับเสียบแบบนี้ เราก็ไลฟ์สดไปครับไลฟ์สดไปเราคุยครับก็สิได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นครับ นี่อุปกรณ์สามอย่างที่บ่าวแอ็ดไปซื้อหามาครับ รวมๆแล้วก็ เกือบ แปดร้อยเก้าร้อยครับพันพอดีนะสามอย่างคิดว่าครับ ที่บ่าวแอ็ดลงทุนไป ก็พี่น้องก็ลองไปหาเบิ่งนะครับหาซื้อเบิ่งอาจสิมีบางร้านอาจสิถูกกว่านี้หรือว่า แพงกว่านี้เราก็แล้วแต่เพิ่นขายเนาะครับราคาบอกบ่ได้ครับราคาแต่ละชิ้น มันแต่ละร้าน บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหามาแต่ไสเนาะครับ การขนส่งก็ ต่างกันเนี่ยครับสามอย่าง นี่ที่บ่าวแอ็ดมาแนะนำครับว่าทำคลิปหนึ่งเราต้องใส่อุปกรณ์อย่างแน่ เอามานี่ก็บ่าวแอ็ดขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ